ผู้ซื้อเป็นสามีภรรยาแต่ชอบบ้านคนละหลัง เราควรทำยังไงคะ
โอ้โจทย์ยากเลยใช่ไหมคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ ที่เอเจนต์น่ะเราจะไม่ตัดสินใจแทนลูกค้าเป็นเด็ดขาดค่ะ อย่างสามีภรรยาเนี่ยนะคะ แต่ละครอบครัวเนี่ยก็มีการตัดสินใจที่ไม่เหมือนกัน เราไม่รู้เลยว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยการตัดสินใจอยู่ที่คนถือเงิน หรือบางครอบครัวอาจจะการตัดสินใจอยู่ที่คนที่มีอิทธิพลสูงสุดในบ้านแต่อาจจะไม่ได้ถือเงินก็ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเอเจนต์นะคะคือการที่เรานำเสนอบ้านแต่ละหลังด้วยความเป็นจริงนะให้ข้อมูลค่ะว่าบ้านหลังนี้มีข้อดีอะไรบ้างนะคะ หรือมีสิ่งที่เขาควรจะระวังอะไรบ้าง และบ้านอีกหลังนึงเนี่ยมันมีเรื่องอะไรที่ต้องระวังหรือความจริงอะไรที่เขาจะต้องรู้นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทั้งสองคนน่ะก็ไปตกลงกันเองได้นะคะ และเราเองควรจะไม่ต้องออกความเห็น ถ้าเขาตัดสินใจบ้านหลังที่อาจจะไม่ตรงใจที่เราคิดเอาไว้ค่ะ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าปลูกเรือนตามใจผู้อยู่นะคะ เราต้องตามใจผู้อยู่คือลูกค้า แล้วก็ตามใจเจ้าของเงินนะคะ เพราะทุกที่ที่เรานำเสนอให้เขาคือเป็นสิ่งที่เราคัดมาดีแล้วใช่ไหมคะ